มื้อนี้ผมจะมาเว้าเรื่องนาที่ปรับพื้นที่ใหม่ครับ เพิ่นปรับพื้นที่ใหม่ เพิ่นหว่านข้าวครับ ตอนนี้ถึงเวลาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหยังก็บ่ขึ้นครับ ใส่ปุ๋ยเคมีก็บ่ขึ้นครับ ผมจะมาแนะนำครับ ให้ใส่ปุ๋ยคอกก่อนครับ จั่งใส่ปุ๋ยเคมีตามหลังครับ ปุ๋ยคอกก็คือไอ้ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้งัวครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ข้าวจะขึ้นทันทีครับ นาที่ขาดสารอาหาร นี่ผมใส่ไอ้ขี้งัวครับ ตอนนี้ก็เอาเคมีมาตามหลังครับ ขึ้นแล้วครับ จากข้าวเหลืองเหลืองครับ ตอนนี้กำลังขึ้น กำลังงามครับ ปุ๋ยเคมีใส่ครับ อย่าใส่หลายเด้อครับ ถ้ามันงามแล้วมันจะเกิดให้เพลี้ยลงครับ ให้ใส่หลายหลายเทื่อครับ ใส่เทื่อละพอดีครับ ถ้าใส่หลายเทื่อเดียวเฮ็ดให้ข้าวงามให้เกิดเพลี้ยครับ ใกล้สิฮอดเก็บเกี่ยวเพลี้ยเพิ่นสิลงครับ ถ้าใส่หลายนำเฮ็ดให้ข้าวไหม้ครับ นี่ผมใส่หลายรอบครับปุ๋ยเคมีครับ แต่ใส่บ่หลายครับจำนวน เพื่อว่าใส่ ใส่เทื่อหนึ่งเพิ่นก็สิแตกกอเทื่อหนึ่งครับ ใส่เทื่อสองเพิ่นก็สิแตกกออีกครับ ใส่หลายหลายเทื่อเพิ่นสิแตกกอหลายเทื่อครับ นี่ครับเทคนิคของผมครับ นาที่ปรับพื้นที่ใหม่ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ